มันจับไปคุยไว้ที่คอหอย
เฮ้ย
หอคอย
หอคอย
คุยไปเลยจะถ่ายรูปก่อน
ไม่ชอบมึงแต่งตัว ไปเอาเสื้อใครมาใส่
ไม่น่าถ่ายรูปอ่ะ
ขอบคุณนะครับ
ออกจะน่ารัก องค์หญิงเป็นห่วงมาก
โอ้ไม่เป็นไรจ้าขอบใจมากนะ
นี่คนนะไม่ใช่หนอนบุ้ง
นี่ ขอบใจมากต้องทำเพื่อหญิงขนาดนี้เลยอ่ะ
ใช่เป็นห่วงองค์หญิงมาก
โอ้โหนี่เขาชอบในสไตล์การแต่งตัว
แสดงว่าชอบจริง <laughs>
ไผ่ล้อมแล้วก็พี่ขออะไรอย่างได้ไหม
นะคะ
ขอให้เจ้าแต่งตัวแบบนี้ได้ไหม
หม่อมฉันขอกลับคนเดียวดีกว่า
พี่อยากเห็น
เจ้าพี่
เอางี้หนีไปก่อนเดี๋ยวพี่ไปช่วยเปลวขยีแล้วพี่จะรีบตามกลับไป
ได้ไหมคะ ระวังตัวด้วยนะเพคะ
ไม่ต้องเป็นห่วงพี่
ไม่ต้องไปห่วงฟาบาทเดี๋ยวดูแลเอง
บอกน้องให้รอพี่ขอ เวลาจะรีบไป รีบมา รู้ไหม
เดี๋ยวเราใส่กันคนละฝั่ง
พี่พูดจริงๆหญิงในดวงใจ พี่จะไม่ เลวไหล ดื้อรั้น ถ้าหากดวงดี พี่ไม่ดับ เราคงได้กลับเจอกัน
ระวังตัวด้วยนะเพคะ
ไม่ต้องเป็นห่วงพี่